รางวัลนี้ครับสาวงามที่คว้ารางวัลนี้จะผ่านเข้ารอบหนึ่งในหกคนโดยอัตโนมัติครับ และสำหรับรางวัล ชนะเลิศ Best Seller Award ทำให้เธอผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติครับ ชนะเลิศ Best Seller Award ที่นี่กับ เอ็ม จี เอช พี หนึ่งหนึ่ง แคนดี้ ทรัพย์สิริอภิชาติโชติครับ ยินดีด้วยนะครับนั่นหมายความว่าน้องแคนดี้ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายโดยอัตโนมัติครับ วันนี้สำหรับชนะเลิศ Best Seller Award ของเราครับได้รับ trophy ครับช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับ รวมถึงเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท รวมถึงยังได้ผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าแซ่บไลท์ครับ เรียกว่ารางวัลนี้สามารถต่อยอดทำธุรกิจต่อได้เลยนะฮะ Best Seller Award ของเรา วันนี้ได้ผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าแซ่บไลท์ครับจากพีดีของเราครับคุณพัตยะนิ่มน้อยด้วยครับ วันนี้คว้ารางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมเงินสดอีก สองพัน บาทครับ ทุกท่านครับเสียงแสดงความยินดีกับแคนดี้ด้วยครับผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายครับ เรียนเชิญน้องแคนดี้เข้าบล็อกด้านหน้าได้เลยฮะ เธอคือหนึ่งในหกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณจรทิพย์วงศ์ประเทศรวมถึงคุณพัทยะนิ่มน้อยด้วยครับน้องแคนดี้เข้ารอบครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยฮะ คุณผู้ชมครับรางวัลต่อไปสำคัญไม่แพ้กันครับนั่นคือ Boss Choice หรือ พี ดี Choice ของเรานั่นเองครับ สำหรับรางวัล Boss Choice หรือ พี ดี Choice ครับจะทำให้สาวงามคนนี้ผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับและสำหรับรางวัล Boss Choice ยินดีกับ เอ็ม จี เอช พี เอ็ม จี เอช พี ศูนย์สอง ทิพรสอมรทิพย์เพ็ชรขุนทดครับ เรียนเชิญคุณพัทยะนิ่มน้อยของเราด้วยครับ ยินดีกับน้องทิพรสด้วยนะครับผ่านเข้ารอบขอบพระคุณคุณภาคยะนิ่มน้อยด้วยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้สาวงามที่เข้ารอบไปแล้วสองหมายเลขครับนั่นหมายความว่า จะมีที่ให้สาวงามด้านหลังผมอีกเพียงแค่สี่ที่เท่านั้นนะครับที่ใจสาวงามได้ผ่านเข้ารอบรวมทั้งสิ้นหกคนครับ และคนที่สามที่ผ่านเข้ารอบมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า ยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สาม ครับน้องคิมจิรพัฒน์ไนส์มัน คนที่สี่ที่ผ่านเข้ารอบยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เก้า แทมมี่ นุชนาฎ แก้วเกตุสัง คนที่ห้าที่ผ่านเข้ารอบ ยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เจ็ด น้องเอิญ ศุภสุตา โตสวัสดิ์ ตอนนี้เหลือที่อีกเพียงแค่ที่เดียวนะครับเป็นกำลังใจให้ห้าสาวงามด้านหลังด้วยนะครับ และคนสุดท้ายครับที่ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายมิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบห้า คนสุดท้ายยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสาม ครับน้องมิว พาณิภัค เขียวหวานครับ แสดงความยินดีกับหกสาวงามด้านหน้าและเสียงปรบมือให้กับสี่สาวงามด้านหลังด้วยครับ คุณผู้ชมครับช่วงเวลานี้จะเข้าสู่การตอบคำถามของผู้ผ่านเข้ารอบหกคนสุดท้ายนะครับโดยทั้งหกคนครับจะได้ตอบคำถามเดียวกัน มีระยะเวลาการตอบคำถามหกสิบวินาที ซึ่งผมจะอ่านคำถาม ทั้งหมดสองรอบในช่วงเริ่มต้นแต่ในระหว่างเปลี่ยนหมายเลขผมจะอ่านคำถามให้อีกหนึ่งรอบ และจะไม่มีการทวนคำถามใดๆทั้งสิ้น ผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหกท่านตั้งใจฟังคำถามให้ดี ก่อนนะครับสองรอบครับ คำถามครับ คุณคิดเห็นอย่างไร กับภาพลักษณ์ของคนไทยส่วนใหญ่ในหลายประเทศ ที่ลักลอบทำงานเป็นผีน้อย รวมไปถึงมีคนมองว่า คนไทยทำอาชีพขายบริการในต่างแดน ส่งผลเสียให้กับประเทศไทยในหลายด้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับภาพลักษณ์ของคนไทยส่วนใหญ่ในหลายประเทศที่ลักลอบทำงานเป็นผีน้อย รวมไปถึงมีคนมองว่าคนไทยทำอาชีพขายบริการในต่างแดน ส่งผลเสียให้กับประเทศไทยในหลายด้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ครับ เริ่มต้นนะครับที่ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งหนึ่ง นะครับน้องแคนดี้ครับเรียนเชิญด้านหน้าไมโครโฟนครับ น้องแคนดี้ครับมีระยะเวลา หกสิบ วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ค่ะ ปัญหาผีน้อยและการค้าบริการในต่างแดนนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจและโอกาสที่ไม่ทั่วถึงค่ะ หลายคนทำไปเพราะความจำเป็น หากแคนดี้มีโอกาส แคนดี้อยากสนับสนุนการสร้างงานในประเทศ เพื่อเพิ่มรายได้อย่างมั่นคงให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นค่ะ ให้เขาได้แสดงศักยภาพได้อย่างถูกต้องและสุจริต ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่คือน้องแคนดี้ของเรานะครับ ต่อเนื่องครับที่ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สอง น้องทิพรสครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าไมโครโฟนและฟังคำถามอีกหนึ่งรอบนะครับ คำถามครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับภาพลักษณ์ของคนไทยส่วนใหญ่ในหลายประเทศที่ลักลอบทำงานเป็นผีน้อยครับรวมไปถึงมีคนมองว่าคนไทยทำอาชีพขายบริการในต่างแดนส่งผลเสียให้กับประเทศไทยในหลายด้านครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ หกสิบ วินาทีเริ่มครับ
สำหรับความคิดของทิพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผีน้อยนะคะ หรือว่า ค้าบริการที่ต่างประเทศนะคะ ทิพย์มองว่านะคะ ไม่มีใครอยากจะไปทำแบบนั้น แต่ว่าด้วยความที่จำเป็นนะคะ ทิพย์อะถ้าทิพย์มีโอกาสนะคะ ทิพย์อยากจะร่วมมือกับกรมกระทรวงแรงงานนะคะ และก็ฝีมือแรงงานนะคะ เพื่อไปพัฒนาสองกลุ่มนี้ค่ะ ให้เขานะคะได้มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ แล้วเขานะคะจะได้ไม่ต้องนะคะ ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ เพื่อ ห่างพ่อห่างแม่ห่างครอบครัวค่ะ แต่ลึกๆของทิพย์แล้ว นะคะทิปนะคะก็ไม่อยากให้ใครนะคะไปอยู่ต่างประเทศแบบนั้นนะคะและทิปนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าจะจนหรือว่าจะรวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สอง น้องทิพรสครับ ต่อเนื่องครับที่ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สาม น้องคิมครับเรียนเชิญด้านหน้าไมโครโฟน ตั้งใจฟังคำถามอีกหนึ่งรอบนะครับ คำถามครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับภาพลักษณ์ของคนไทยส่วนใหญ่ในหลายประเทศ ที่ลักลอบทำงานเป็นผีน้อยครับ รวมไปถึงมีคนมองว่าคนไทยทำอาชีพขายบริการในต่างแดน ส่งผลเสียให้กับประเทศไทยในหลายมุม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ หกสิบ วินาที เริ่มครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คิมเข้าใจมากๆเลยค่ะ กับคำว่ามีไม่พอค่ะ ถ้าเศรษฐกิจในประเทศไทยดี คนเราก็คงไม่ต้องดิ้นรนหลบหนีไปเป็นผีน้อยหรือว่าค้าบริการค่ะ คิมขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะ ที่จะพูดถึงรัฐบาลนะคะ ให้ผลักดันเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ กฎหมายคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยค่ะ คิมนะคะเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ ก็คงทำอะไรไม่ได้มากค่ะ แต่ว่าขอสัญญาเลยค่ะว่าจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่จะยืนเคียงข้างทุกคนค่ะ และคอยผลักดันเรื่องนี้ให้มันเกิดการพัฒนายิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สาม ตอบคำถามเรียบร้อยครับ ต่อเนื่องครับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เก้า ครับ น้องแทมมี่ครับ น้องแทมมี่ตั้งใจฟังคำถามนะฮะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับภาพลักษณ์ของคนไทยส่วนใหญ่ในหลายประเทศครับ ที่ลักลอบทำงานเป็นผีน้อย รวมไปถึงมีคนมองว่าคนไทยทำอาชีพขายบริการในต่างแดน ส่งผลเสียให้กับประเทศไทยในหลายด้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ หกสิบ วินาที เริ่มครับ
โดยที่คนทั่วไปทราบกันนะคะ ผีน้อยคือคนที่เดินทางไปต่างประเทศ และไปทำงานอย่างผิดกฎหมายค่ะ ส่วนตัวแทมไม่สนับสนุนให้ทำงานอย่างผิดกฎหมายนะคะ และการที่ทำงานอย่างถูกกฎหมายจะทำให้ชีวิตเราปลอดภัยและมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนการค้าอ่าคนไทยค้าบริการในต่างแดนนะคะ แทมคิดว่าอยากให้ประเทศไทยและทุกประเทศมีการรณรงค์เพิ่มสิทธิ์ในเรื่องนี้ค่ะ เรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เขาคงไม่มีทางเลือกมากนัก หรือไม่มีวิชาชีพมากพอ ที่จะหางานอื่นทำค่ะ แต่ผลที่ได้คืออะไรคะ คนข้างหลังของเขาได้มีรายได้และได้ใช้ชีวิตต่อ สุดท้ายนะคะ แทมอยากให้ภาครัฐหรือส่วนอื่นที่เกี่ยวข้อง
ขอบคุณครับ นี่คือน้องแทมมี่ของเรานะครับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เก้า ต่อเนื่องครับที่ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เจ็ด น้องเอิญครับ เรียนเชิญด้านหน้าไมโครโฟนครับน้องเอิญฮะ ระหว่างนี้น้องเอิญตั้งใจฟังคำถามนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับภาพลักษณ์ของคนไทยส่วนใหญ่ในหลายประเทศ ที่ลักลอบทำงานเป็นผีน้อยครับ รวมไปถึงมีคนมองว่าคนไทยทำอาชีพขายบริการในต่างแดน ส่งผลเสียให้กับประเทศไทยในหลายด้าน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ หกสิบ วินาที เริ่มครับ
ค่ะ เอิญคนเดียวไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ที่เกิดขึ้นได้ แต่แต่เอิญอยากจะขอความร่วมมือจากองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ให้แก้ไขปัญหานี้ที่เกิดขึ้น เพราะคนไทยไปทำงานเป็นผีน้อย เกิดขึ้นเพราะเมืองไทยเรามีค่าแรงขั้นต่ำหรือว่าค่าแรงน้อยค่ะ ส่วนในเรื่องของการขายบริการนะคะ เอิญอยากจะขอให้กฎหมายคุ้มครองคนที่ทำอาชีพนี้ เพราะบางคนไม่ได้มีวุฒิการศึกษาที่จะไปทำงานที่ดีได้ เพราะบางคนมีปัญหาที่แตกต่างกันในชีวิตค่ะ เอิญเชื่อนะคะ ถ้าองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนร่วมมือกัน หรือทุกคนร่วมมือกัน ประเทศไทยเราจะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือน้องเอิญนะครับ และคนสุดท้ายครับ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสาม ครับ น้องมิวด้านหน้าไมโครโฟนครับ น้องมิวตั้งใจฟังคำถามนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับภาพลักษณ์ของคนไทยส่วนใหญ่ในหลายประเทศ ที่ลักลอบทำงานเป็นผีน้อยครับ รวมไปถึงมีคนมองว่าคนไทยทำอาชีพขายบริการในต่างแดน ส่งผลเสียให้กับประเทศไทยในหลายด้านครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหานี้ หกสิบ วินาที เริ่มครับ
ค่ะสำหรับมิวนะคะคิดว่าเอ่อมันไม่ควรทำนะคะแล้วก็เอ่อเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอ่อไม่ควรทำค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือน้องมิวของเรานะครับ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสาม เรียบร้อยนะครับ